สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นวันดี วันที่แดดร้อนดี <laughs> ลุงเหน่งก็ออกมาตกกุ้ง วันนี้เอาเรือ ลำ เรือรับแขกมา ลองดูนะมันจะได้กุ้งบ้างไหม มันก็ได้มา2ตัวแล้ว ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ ก็มาลองตกดู เพื่อจะได้มั้ง เหยื่อก็มีน้อยด้วยเนี่ยไส้เดือนมีหน่อยเดียว ตก อยู่ว่างๆเหงาๆ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ลองทำดูมั่ง ลมก็เริ่มจะแรงอีกแล้ว ก็ตกนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย้ายไปที่อื่นมั้ง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าจะไปลองที่ใหม่ ไม่รู้ว่าทางนู้นน้ำขึ้นยังก็ไม่รู้ หนึ่งยังไปไม่ถึงไหนเลย ออกจากบ้านมาก็มาแหมะอยู่แถวเนี้ย เพิ่งจะออกมาได้สักแป๊บนึงเนี่ย มันไม่มีตัวก็เดี๋ยวก็ล่องลงไปข้างล่าง ไปเรื่อยๆ ตัวคนเดียวไปไหนก็ได้ ถ้ามีเมียคงไม่ได้มาอย่างนี้ เพราะว่าจะไปไหนก็ต้องเป็นห่วงไง ไปก็ต้องไปด้วยกัน อันนี้อยู่ตัวคนเดียว สบายๆ ชิวๆ <laughs> น้ำยังแรงอยู่เลยนี่ แรงมากเลย ก็ลองดูสักแป๊บนึงนะเผื่อมันจะได้ตัวมั้ง เห็นเบ็ดว่าก็ไม่รู้ เพิ่งจะกี่โมงเอง เที่ยงมั้ง เที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ย โอ้ยบ่ายโมง 42เนี่ย ลุงเหน่งออกมาไม่ได้ดูเวลาเลย นึกจะออกก็ออก ได้สนุกได้กุ้งไปกิน มากน้อยอะไรมันก็ต้องได้มั่งนะ อ้าวติดล่มอีกปะโทอยู่ไหมอยู่ไหมตัวเล็ก ดันติดล่มนะเนี่ยไม่ค่อยอยากกางร่มก็เพราะงี้แหละ ถ้าวันนี้ไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปไม่กางร่มละนี่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไซส์กำลังย่างเลยเห็นปะ ต้มยำก็ดีนะไซส์เนี้ยแจ๋วเลย ตัวเล็ก ติดมาแล้วตัวเล็กถ้าไม่หลุดก็จะได้เห็นอยู่ นี่ ตัวเนี้ย มาแล้วมาแล้ว ตัวสวยซะด้วยตัวสวยซะด้วย ทีนี้ติด ทีนี้ติด น้ำแรงด้วยบวกกัน ต้องเบาๆหน่อย <laughs> ปั่นแรงเดี๋ยวหนวดฉีกเนี่ยติดหนวดนี่ นี่ ติดหนวดนี่ติดคีบแบนๆเนี่ย ถ้าเป็นติดหนวดเนี่ยมันขาดไปแล้ว แรงน้ำด้วยไงปะทะกันกับแรงที่ปั่นขึ้นมา เดี๋ยวต้องรอน้ำอ่อนดีกว่า น้ำนี้ก็ เอาไว้ก่อน รอน้ำอ่อนนี่ก็ว่ากันใหม่ น้ำอ่อนแล้วไม่รู้จะมีตัวป่ะเนี่ย ตกปลาด้วย ตกกุ้งด้วย เผื่อจะได้ปลากดไปแกงส้มกินมั้ง น้ำลึกนี้กุ้งจะมีเปล่าไม่รู้ แล้วขนาดลมมันพัดมาเนี่ยยังมีความรู้สึกว่ามันร้อนนะร้อนอบอ้าวอ่ะ มีความรู้สึกได้เลย ปลา กดปลากด ลูกปลากดเยอะแฮะแถวนี้ดูดิ น่าไปแดดเดียวจริงเลย เฮ้ยตัวสวยด้วย เฮ้ยปลากดหรืออะไร ปลากดตัวสวยด้วย กินตอนไหนก็ไม่รู้ คันงงคันเงา ไหนเนี่ยนี่ไงปลากดปลากว้าง ตัวสวยด้วย โอ้โห กินทะลึกเลยพ่อคุณเอ้ย วางไว้ก่อน อ้าว ได้ที่ตกแล้วได้ที่ตกปลาแล้ว มีปลาด้วยมีกุ้งด้วย ของออกก่อน ของออก ทึบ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 ติดเงี้ยงอีก ขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ขาดอยู่รู สวกไม่มีเหล็ก สวกห้อยเฉยๆ นะครับวันนี้ ลุงเหน่งออกมาหาหมายใหม่ หมายจริงๆ นี่ยัง ไม่รวมที่ปล่อยไปนะอันน่ะติดอะไรอีกแล้วเนี่ย ได้ปลา 4 ตัว จริงได้ 7-8 ตัวแหละ แต่ปล่อยไปตัวมันเล็กเกิน นี่ไงยังพอได้อยู่เนี่ย เกือบ 3-4 ตัวนี่ก็แกงได้หม้อแล้วเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย ได้กุ้งมาอีกหน่อย เนี่ยไหมการหาหมายใหม่ไม่ใช่ว่าจะเจอตลอดนะ มันก็จะเจอบ้างไม่เจอบ้าง แล้วแต่โอกาส แล้วก็ได้ปลาบูนะมาตัว ได้กุ้งอีก ประมาณ 20 ตัว ก็ยังดีนะที่ยังได้ ปลากดทิ่ม ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นานๆจะได้ทำคลิปสักที ลุงเหน่งก็ไปเรื่อยแหละ ช่วงนี้หมายแถวบ้านแตก <laughs> ก็เลยต้องหาหมายใหม่ ก็แบ่งๆกันทำมากินไปนะ เรามีปัญญา เรามีความสามารถ เราก็ไปหาหมายใหม่เอา ไกลไปสักหน่อยก็ดี ได้เปลี่ยนบรรยากาศมั่งอยู่แต่แถวบ้าน นี่ก็มาที่อื่นมั่ง สนุกสนาน สนุกอยู่คนเดียวแหละ <laughs> เดี๋ยวปลาเดี๋ยวกุ้งมั่วไปหมดเลย วันนี้เอาเบ็ดปลามาด้วย กะว่าจะเอาปลาไปแกงกินถ้ามันมี ก็พอดีเจอพอดี ได้ที่ตกปลาอีก แล้วก็ได้ที่ตกกุ้งไป แต่มันก็ต้องให้ทันน้ำ ถ้าไม่ทันน้ำก็ อด เพราะน้ำแรงมาก โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าค่อย เรามาพบกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินใช้ ลุงเหน่งขอลาไปก่อน สวัสดีครับ